ครับร้านอีรักพีช็อปรับเติมเกมมือถือทุกเกมในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เปิดบริการมา 8 ปีรับรองไม่มีการ refund แต่อย่างใด เพื่อนๆทักมาได้นะครับ มีทุกเกมในประเทศไทย สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Black clover M นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการหาเงินทองหรือว่าเงินยูนะครับ ค่าเกมนี้มันเรียกว่าเงินยูนะ ว่าจากช่องทางไหนบ้างนะครับ วันหนึ่งก็ตกประมาณล้านถึง1.5 ล้านแล้วแต่เพื่อนๆขยันนะเนาะ ส่วนคำถามยอดฮิตว่าเฮ้ย พี่หมีครับผมไม่เห็นจะเงินไม่เห็นจะหมดเลยมีเป็น10 ล้านแสดงว่าคุณยังไม่ตีบวกหรือเปล่าใช่ปะ ถ้าคนตีบวกอ่ะหมีว่าไม่พอหรอกเนี่ยหมีบวก12กี่ตัวแล้ววะ
Leave the healing to
12 2
I've got three daughters, you know.
3 4หมีบอกเลยนะแค่บวก12 4ตัวเนี่ยเงินแทบไม่เคยพอทุกวันครับแล้วแถมเนี่ยเราจะต้องไปบวก8เห็นป่ะเอ้ยของหายไปไหนแล้วเนี่ยเราต้องไปบวก8ให้กับแทงด้วยนะใส่อ๋อ เอาไปให้ตัวเด็กใส่นะแป๊บนึงนะครับ เอาไปให้ตัวเด็กใส่คืนแล้วด้วยใช่ไหมครับ เพราะว่าเราจะต้องไปบวกนะครับเอาอย่างตัวแท้งเราก็ต้องทำของเป็นเซฟเดทไปเลยใช่ไหมก็ต้องไปบวก8ทั้งตัวอย่างเงี้ย ต้องไปทำของหลายตัวนะครับ
I've spotted some lovely ladies.
คือ ตีบวกถ้าเกิดสมมุติเราบวกแค่8มันก็ไม่ได้เยอะแต่ถ้าเกิดเราบวก12ไป เงินมีเท่าไหร่ก็หมดนะเพราะว่า บวก8ไปถึง12ที่มีเห็นที่มันหมดเยอะๆเพราะว่าอ๋อมันไม่ได้ติดง่ายๆครับเหมือนพวกบวก1บวก8ส่วนใหญ่มันจะแตกมากกว่าเงินมันก็เลยลดเร็วๆนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยววิธีการหาเงินเลยแล้วกันนะครับ ขั้นแรกก็คือการซื้อของในร้านเลยครับ แต่กิจกรรมมันจะมีแลกให้ยูด้วยนะมีแลกค่าเงินยูด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมแลกนะแต่ว่าหมีหมดแล้วช่างมันขี้เกียจ อ่ะต่อไปก็คือแต้ม PVP นะครับอันนี้ควรต้องแลกเลยเนี่ย มันจะแลกทุกวันได้3ครั้งก็คือเพื่อนๆจะได้เงิน 300,000 ก่อนเลยถูกไหมครับตรงนี้ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมด้วยนะครับ ไอ้ตรงอื่นรู้สึกจะเป็นเติมตังค์หมดแล้วแหละ ต่อไปในส่วนกิลก็คือหน่วยนะครับกิลก็แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องเป็นในเนี่ยโอ้เขาเรียกว่าอะไรนะร้านค้าหัวหน้าหน่วยจะเป็นแค่รองกับหัวหน้าหน่วยที่สามารถใช้แต้มซื้อได้นะครับก็เห็นปะสัปดาห์นึงจะสามารถ ซื้อเงินยูได้ทั้งหมด3ครั้งนะครับก็คือ 300,000 ต่อสัปดาห์นะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีตำแหน่งรองหัวหน้ากับหัวหน้าก็จะซื้อของตรงนี้ไม่ได้นะครับ ต่อไปการใช้สตีน่าลงหาเงินยูที่ดีที่สุดก็คืออะไรครับก็คือดัน XP เลยครับ XP เนี่ยเห็นปะรองเท้าเสีย14เนี่ยจะได้เงินถึง 5,940 เลยในขณะที่ว่าถ้าเกิดเราไปลงดันอื่นเห็นปะสตีน่าพลังงาน14จะได้แค่900เองนะครับเพราะฉะนั้นลงดัน EXP ได้เยอะสุดแล้วเนี่ยเพื่อนๆลองดูได้เลย ไอ EXP นี่เท่าไหร่วะแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมีขอลองขออนุญาตไปดูสักนิดนึง แต่หมีจำได้ว่ามัน EXP เยอะสุดแล้ว EXP เยอะสุดแล้ว ฉันไปไกลนะนี่ โถ500 บาท นั่นแหละครับถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะหาเงินจริงๆก็ลงดัน EXP ไปเลยก็ได้ครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะต่อให้เกิดเพื่อนๆเลเวลตัน104ตัวแล้วอะเดี๋ยวไงตัวใหม่ต้องมาอย่างโอวันนี้โนเอลตอน 6 โมงเย็นก็มานะครับเพื่อนๆก็ต้องใช้ EXP up อยู่ดีหรือว่าจะเป็นในส่วนอีกอาทิตย์หนึ่งก็จักรพรรดิเวทมนต์จูเลียสนะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆลงดัน EXP ไปเลยครับยังไงก็คุ้มนะพยายามทำค่า ให้พลังต่อสู้เกิน 185,000 แล้วเพื่อนๆกด auto offline ตรงนี้ได้เลยครับเนี่ยออฟไลน์ไปเลยเพราะว่าดันมันค่อนข้างยากนะบางที auto ไปบางทีก็ตายก็มีเหมือนกันเพราะถ้ามีแนะนำออฟไลน์ไปเลยครับจะได้ไม่ต้องมานั่งดูตัวเนาะ ต่อไปก็สุดท้ายแล้วครับก็คือการลงห้วงเหมียวนะห้วงเหมียวแต่ว่าห้วงเหมียวหมีตีไปแล้วอ่ะกิจกรรมห้วงเหมียวมันจะอยู่ตรงซ้ายกลางเพื่อนๆเห็นป่ะจะเป็นรูปแมวอ่ะ มันจะมีเวลานับอ่ะเพื่อนๆไปตีเวลาไปตีก็คือให้เพื่อนๆลงตัว damage หมดเลยครับ4ตัวบางคนไปลงแท้งกับตัว heal มันก็จะไม่ได้เยอะให้เราพยายามฆ่าห้องเหมียวให้ได้เยอะที่สุดอย่างอ่ะเดี๋ยวหมีขึ้นรูปให้ดูครับมันก็จะได้ 300,000 กว่าๆต่อตาแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆ เอาตัวแท้งกับตัวฮิวไปด้วยเนี่ยมันจะได้ตาหนึ่งประมาณ 180,000 เพราะว่าน้องเหมียวมันจะหนีก่อนถูกไหมครับ ถ้าเกิดสมมุติจัดปาร์ตี้แบบหมีนะปกติหมีไปตีหมีจะจัดยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยวสาธิตทีมไม่ดูแต่ว่า <laughs> ฮงเหมียวหมีตีไปแล้ววันนี้คงไม่มีแล้วแหละ เนี่ยเห็นป่ะถ้าเกิดสมมติเราลงลาเดสกับมิโมซ่าเนี่ยคือห้องเหมียวมันไม่ตีเราอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเอาแท้ง อ่ะปรับปรุง save เหรอโอ้โหอย่างนี้เดี๋ยวต้องรีบจบแล้วนะครับเดี๋ยวกูโดนไล่ออก ให้เพื่อนๆเอา damage เลยครับเนี่ยหมีก็เอายามิมาก็ได้เนี่ยแล้วก็บวกไลอาก็อีกตัวหนึ่งใช่ไหม อ่ะเอานี่ก็ได้ครับนี่ แอสตาก็ได้เห็นไหมคราวนี้หมีจะมี damage 3ตัวก็โลตัสก็มี damage ด้วยแล้วก็ ลด speed ฝั่งตรงข้ามด้วย เอาง่ายๆนะเอาแท้งกับตัว heal ออกแล้ว damage ใส่เยอะๆแล้วก็เอาตัวลด speed หรือว่าจะเอาตัวเพิ่ม speed อย่างรุ่นพี่ฟินเราก็ได้ครับวาโทสก็ได้ได้หมดเลยแค่นี้แต่อย่าเอาแท้งกับตัว heal ลงแค่นั้นครับเพื่อนๆก็จะได้ตังค์ต่อรอบ 300,000 กว่านะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆฆ่าได้เยอะได้น้อยแค่ไหน ถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีเนี่ยเพื่อนๆจะได้เงินเนี่ยต่อวันเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1.5 ล้านนะครับรับประกันถ้าเกิดเพื่อนๆตีบวก12นะสัก 4-5 ตัวขึ้นไปรับประกันเงินยังไงก็หมดก็เพื่อจะเป็นไกด์ช่วยเหลือผู้เล่นได้แล้วกันนะครับ เผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อมีคำถามอะไรอยากให้หมีทำเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับไกด์นี้ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับไกด์เกี่ยวกับ Black clover M ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะคะโอ้เขาไล่แล้ว